คนโมหจริตจับไม้กวาดหลวมๆทำทำหยุดหยุดไม่ถี่ถ้วนบางทีงานที่ทำจะต้องกวาดพื้นด้วยกวาดเพดานด้วยถ้าเป็นคนอื่นจะต้องกวาดเพดานก่อนแล้วจึงกวาดพื้นทีหลังจะได้เสร็จหนเดียวแต่คนโมหจริตไม่แน่นักอาจกวาดพื้นก่อนแล้วกวาดเพดานทีหลังเสร็จแล้วจึงลงมากวาดพื้นอีกทีก็ได้ อิริยาบถจบไปแล้วนะ ยืนเดินนั่งนอนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของ การสังเกตจากการทำงานนะมันมีห้าอย่างเนาะที่บอกไว้นะครับก็มีอิริยาบถการทำงานการกินการดูนะแล้วก็ทำที่เขาประพฤตินะครับอ่ะเรามาต่อกันข้อสองนะครับนอกจากอิริยาบถเนาะข้อสองก็คือสังเกตจากการทำงานสังเกตจริตนะครับการงานเป็นแหล่งใหญ่ในการศึกษาและสังเกตจริตของคนคำว่าการทำงานนั้นหมายถึงการทำงานทุกอย่างตั้งแต่ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเช็ดตัวหวีผมผัดผ้าทาปากจนกระทั่งการขีดการเขียนเย็บปักถักร้อยรวมหมดเบ็ดเสร็จแต่ทั้งนี้หมายเฉพาะเอาที่ทำเองจริงๆมีคนอยู่เป็นอันมากที่บอกว่าตัวทำงานแต่ความจริงก็ไม่ได้ทำเป็นของคนอื่นทำเช่นผู้ที่เป็นหัวหน้างานประสงค์จะโต้ตอบหนังสือก็สั่งให้เสมียนร่างและพิมพ์เสร็จแล้วตนเป็นคนเซ็นชื่อถ้าว่ากันตามภาษางานแล้วหนังสือนั้นทั้งฉบับเป็นงานของท่านผู้ลงนามนี่ว่าตามภาษางานแต่ว่าอย่างนักศึกษาจริตงานที่เป็นของหัวหน้ามีเฉพาะตรงลายเซ็นเท่านั้นยาวไม่ถึงองคุลีองคุลีก็คือคืบหนึ่งนะคืบหนึ่งคืบนิ้วหนึ่งประมาณเนี้ย นะส่วนข้อความอื่นๆตั้งศอกตั้งวาเสมียนเป็นคนทำต้องว่ากันอย่างนี้จึงจะถูกเดี๋ยวนี้มีอยู่แยะเรื่องบางอย่างเป็นเสมียนกับเสมียนระหว่างกระทรวงมาโต้กันเอง <laughs> นายไม่เกี่ยว นายเซ็นอย่างเดียว ที่ว่าสังเกตจริตจากการงานนั้นหมายถึงงานที่ผู้นั้นทำจริงๆไม่ใช่คนอื่นทำในตำราท่านให้ตัวอย่างไว้อย่างเดียวคืองานกวาดบ้านเห็นจะเป็นว่าสมัยนั้นถือว่างานกวาดบ้านเป็นงานสำคัญกระมังหรือบางทีอาจเนื่องจากกิจวัตรของพระถือว่าการปัดกวาดเป็นกิจที่พระทุกรูปต้องทำจะอ้างว่ามีคนทำให้แล้วตนเพิกเฉยเสียไม่ได้แล้วทีนี้ท่านผู้แต่งคัมภีร์ก็เป็นพระอยู่ด้วยเลยยกเอาเรื่องปัดกวาดมาแสดงเป็นตัวอย่างเสียเลยอย่างนี้ก็อาจเป็นได้แต่ของท่านก็กินความกว้างเหมือนกันคือท่านนับเอางานปูลาดอาสนะรวมเข้าในงานปัดกวาดด้วยข้าพเจ้าจะแสดงอย่างกว้างๆรวมกันไป คนราคะจริตเวลาจับไม้กวาดจับค่อนมาสุดปลายด้ามจับค่อนมาสุดปลายด้ามค่อยๆจับกวาดอย่างไม่รีบร้อนค่อยๆกวาดกวาดเตียนดีละเอียดละออเวลาจะกวาดนั้นถ้าต้องรื้อเสื่อรื้อพรมออกก่อนเมื่อกวาดเสร็จแล้วก็นำกลับเข้ามาปูไว้เรียบร้อยคนโทสะจริตกำไม้กวาดแน่นอย่างกับนักรบกำด้ามดาบเข้าฟันกับข้าศึก เวลากำด้ามไม้กวาดก็ชิดเข้าไปทางโคนคือใกล้ๆดอกหญ้าที่ใช้กวาดกวาดอย่างเรียบร้อยทำเสียงโครมคามตีทางโน้นฟาดทางนี้พลัวพลัวพาพาพลาดท่ากระโถนและแก้วน้ำในห้องนั้นอาจเคราะห์ร้ายไปด้วยก็เป็นได้เวลากวาดขี้ฝุ่นฟุ้งแม้กวาดเสร็จแล้วขี้ฝุ่นก็ไม่หมดถ้าจะพูดกันอีกทีคนโทสะจริตไม่ชอบกวาดบ้าน คนโมหะจริตจับไม้กวาดหลวมๆทำทำหยุดหยุดไม่ถี่ถ้วนบางทีงานที่ทำจะต้องกวาดพื้นด้วยกวาดเพดานด้วยถ้าเป็นคนอื่นจะต้องกวาดเพดานก่อนแล้วจึงกวาดพื้นทีหลังจะได้เสร็จหนเดียวแต่คนโมหะจริตไม่แน่นักอาจกวาดพื้นก่อนแล้วกวาดเพดานทีหลังเสร็จแล้วจึงลงมากวาดพื้นอีกทีก็ได้ มึงบ้าแล้วมึงไม่คิดเลย ที่เริ่มกวาดพื้นห้องก็ไม่เป็นเรื่องธรรมเนียมการกวาดของคนทั่วไปเขาจะกวาดห้องต้องเริ่มกวาดจากมุมที่ไกลประตูที่สุดแล้วก็ต้อนขี้ผงออกมาทางประตูหรือกวาดทางเหนือลมไปหาใต้ลมแต่คนโมหะจริตอาจเริ่มกวาดตรงประตูก่อนเสร็จแล้วจึงไปต้อนขี้ผงตรงมุมออกมา หายเลย คิดไหมเนี่ยเสร็จแล้วจึงไปต้อนขี้ผงตรงมุม ด้านในออกทางประตูอีกก็ได้เคยเห็นอยู่นะครับเคยเห็นอยู่หรืออาจเล่นเอากับฝุ่นผงจากใต้ลมไปเหนือลมก็ได้บางทีกวาดโน่นนิดกวาดนี่หน่อยพูดง่ายๆคือทำงานไม่เป็นไม่มีปฏิภาณไหวพริบถ้าเราไปทีหลังล่ะอย่างเช่นเจ้าของถิ่นเขาจัดห้องรับรองแล้วเราไปถึงเมื่อคนกวาดหนีไปไหนไปไหนแล้วเราอยากรู้ว่าคนที่กวาดห้องให้เราพักเป็นคนจริตอะไรก็ลองนั่งยองๆแล้วก้มลงดูพื้นห้องแบบก้มลงมองตัดกับแสงสว่างถ้าเห็นฝุ่นผงคงอยู่เป็นหย่อมๆก็พึงรู้ว่าคนกวาดเป็นโมหะจริต ที่ว่าฝุ่นผงอยู่เป็นหย่อมๆนี้หมายความว่าที่ตรงนั้นไม่ได้รับการแตะต้องเลยเพราะคนโมหะจริตนั้นเวลากวาดเขาได้ยกไม้กวาดข้ามไปเป็นตอนๆเว้นเป็นหย่อมๆโดยไม่รู้สึกตัวเพราะฉะนั้นฝุ่นผงตรงที่เขาข้ามไปนั้นจะยังคงรูปอยู่ตามเดิมต่างจากผลการกวาดของคนโทสะจริตซึ่งแม้จะกวาดแล้วก็ยังมีฝุ่นผงแต่ตีประปรายทั่วไปเพราะแกตีไม้กวาดแรงจนฝุ่นผงที่กวาดแล้วนั้นฟุ้งขึ้นไปแล้วก็ตกลงมารกพื้นอีกทีที่ว่ามานี้ขยายความออกจากตำรามีเรื่องกวาดบ้านเรื่องเดียวว่าเรื่องตำราก่อนตอนผนวกจะเสนอผลการทดสอบของข้าพเจ้าเกี่ยวกับงานของคนต่างจริตเท่าที่พอจะจับประติดประต่อให้เป็นเรื่องเป็นราวได้สรุปว่าคนราคะจริตทำงานละเอียดละออน่าดูชมทำได้เรียบร้อยเสมอต้นเสมอปลายคนโทสะจริตทำงานเร็วขึงขังไม่ย่อท้อคนโมหะจริตทำงานไม่ละเอียดคั่งค้างไม่สม่ำเสมอและไม่ค่อยสำเร็จ นะครับอ่าอันนี้เป็นการสังเกตจากการทำงานนะต่อไปจะเป็นการสังเกตจากการกินอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเรา อย่างผมเนี่ยเวลาที่ไปติดต่อธุรกิจไปอะไรเงี้ยนะเวลาเวลาจะดูคนเนี่ยจะดูจะจะชอบนัดทานข้าวแล้วก็ดูเวลาเขากินนะครับดูเวลากินเนี่ยเราจะพอจะเดาออกเลยพอจะทายออกได้ว่าเขาเป็นคนลักษณะไหนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ